สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจ้ายายลิ้นมาอีกแล้วพี่น้องจ๋าค่ะเมื่อนี้ก็หนาวหนาวพี่น้องออกไปใส่บ่ได้นั่งอยู่ในบ้านคือเก่านั่นล่ะค่ะอ่าเมื่อนี้ยายลิ้นมีแนวดีๆสิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังข้อมูลหลายๆอย่างให้สาวๆที่มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะสำหรับท่านใดที่รู้แล้วก็ผ่านไปเนาะค่ะเนาะหรือว่าอยากมา นำประสบการณ์มาแบ่งปันถึงกำลังใจดีๆความรู้ดีๆแง่คิดมุมมองดีๆเอามาลงแบ่งปันในคอมเมนต์ให้สาวๆท่านหลายๆท่านที่เขามาฟังคลิปยายลินได้อ่านได้เห็นได้ฮู้ศึกษาไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะพี่น้องคะค่ะหลายๆท่านที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศได้ได้สามีดูแลคุ้มครองดีก็ถือว่าสาวผู้นั้นโชคดีหลายเนาะค่ะเนาะในกรณีนี้ยายลินสิสิเว้าถึงในมุมของที่ถูกสามีข่มเหงกระทำทารุณต่างๆทางด้านจิตใจร่างกายบ่ให้เกียรติต่างๆเฮาสิไปไสเฮาสิเอาตัวรอดได้จังใดถ้าคุณอยู่ตัวคนเดียวไม่มีลูกติดสอยห้อยตามมันก็สิง่ายขึ้นแน่จักหน่อยสำหรับอ่าชีวิตของลูกผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าบุคคลเหล่านั้นมีลูกน้อยอาจสิลูกกับฝรั่งก็ดีอาจสิลูกที่หอบหิวมาจากเมืองไทยก็คือลูกติดของเฮาเนาะค่ะเนาะอาอาจสิหอบมาตอนน้อยหรือเอามาตอนใหญ่มาสบจังหวะที่ชีวิตคู่ไปต่อบ่ได้อ่าด้วยปัญหามากมายหลายอย่างที่เฮากะต่างรู้อยู่แก่ใจดีเนาะค่ะเนาะเราจะกล้าลุกขึ้นมาดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองและลูกน้อยได้ไหมนี่คือจุดสำคัญค่ะพี่น้องหลายๆชีวิตหลายๆคนสาวไทยหลายๆท่านอันนี้ยายลินออกตัวไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อว่ายายลินบ่ได้ระบุเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะค่ะสาวไทยหลายๆท่านที่มาใช้ชีวิตอยู่นี่สิ่งที่เขากลัวไม่กลัวที่จะเออไม่กล้าที่จะก้าวค่ะพี่น้องค่ะบ่กล้าที่สิก้าวสถานะทางด้านการเงินนำแน่ย่านพี่น้องย่านค่ะบ่รู้สิหอบลูกไปไสทนกัดฟันทนให้ฝรั่งข่มเหงน้ำตานองหน้าพี่น้องเอ้ยทางบ้านกับบ่กล้าเว้าให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาฟังเด้พี่น้องความทุกข์เหล่านี้เมียฝรั่งส่วนใหญ่จะเก็บไว้ในใจค่ะพี่น้องสะสมขึ้นทวีคูณขึ้นทุกเมื่อได้รับความกดดันจากสามีที่ตกแต่งเฮามานี่บ่ว่าสิทางด้านการ อ่าบ่ให้เกียรติก็ดีข่มเหงสภาพจิตใจเออบ่ได้ดูแลเฮาเท่าที่ควรเท่าที่ควรจะเป็น เหมือนมนุษย์ปุถุชนทั่วไปที่ควรได้รับเนาะค่ะเนาะว่าง่ายๆก็คือเป็นเมียทาสแน่เอามากดขี่ข่มเหงทั้งกายใจแน่ใส่แรงงานเกินเกินมาตรฐานของคำว่าเมียแน่หลายๆอย่างพี่น้องคะสาวๆเหล่านี้ไม่กล้าที่จะก้าวไม่กล้าที่จะลุกหนึ่งสถานะการเงินไม่พร้อมสองไม่รู้จะไปไหนลำพังตัวคนเดียวยังพอว่าแล้วลูกฉันล่ะฉันจะหอบลูกไปไหนพี่น้องจ๋ามันเป็นสถานะที่ค่อนข้างสิว่าจังไดพี่น้องมันเป็นอันสถานะค่อนข้างที่อึดอัดมากๆนะคะณตอนนั้นในความรู้สึกตอนนั้นยายลินเชื่อว่าลูกลูกผู้หญิงหลายๆท่านย่านตายที่สุดพี่น้องย่านตายมากที่สุดเพราะที่นี่ไม่ใช่แผ่นดินแม่เราบ่แม่นแผ่นดินเกิดเฮาสิไปขอความช่วยเหลือไสสิไปเว้ากับผู้ใดเพราะที่นี่ชีวิตส่วนใหญ่แล้วฝรั่งต่างคนต่างอยู่แต่ถ้าเฮากล้าเว้ากล้าค้นหากล้าหาความรู้ใส่ตัวเฮาเฮาสิรู้เลยพี่น้องว่าเฮาสิต้องไปขอความช่วยเหลืออยู่ไสพี่น้องจ๋าอย่ากลัวที่จะก้าวสาวๆเอ๋ยอย่ากลัวที่จะก้าวอย่ากลัวที่จะลุกขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีและความเป็นคนของเรานะคะค่ะความเป็นคนบ่ว่าเจ้าสิสูงต่ำดำขาวสีผิวเจ้าสีดำสีแหล่เจ้าสิมาจากสัญชาติใดเชื้อชาติใดความเป็นคนของเฮามีทอๆกันพี่น้องคะเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณถูกข่มเหงถูกกระทำอดทนจนถึงที่สุดแล้วให้ลุกขึ้นมาพี่น้องค่ะลุกขึ้นมาเรียกสิทธิ์ความเป็นคนให้ตัวของเราหรือปกป้องลูกน้อยของเราค่ะพี่น้องก็สิสงสัยโว้ยยายลินคือเว้าโดนแท้เดี๋ยวนี้คือมานั่นบอกแท้ใจเย็นพี่น้องจ้า <laughs> ยายลินสิต้องใส่แว่นตาซะก่อนยายลินเจ้าค่อยสิเห็นค่ะตาบ่เห็นหูพี่น้อง <laughs> ค่ะอย่าย่านพี่น้องลุกขึ้นมาโลดค่ะบ่ตายก็ยังมีอยู่สองอย่างพี่น้องจ้าค่ะอ่าสิ่งที่ยายลินสิให้พี่ให้น้องได้รับรู้ว่าเฮาสิไปจังใดเฮาจังสิได้รับความช่วยเหลือคำแนะนำดีๆต่างๆเพื่อปกป้องตัวเราเองและลูกน้อยบ่ว่าสิลูกกับฝรั่งก็ดีหรือลูกที่เฮาหอบหิวมากก็ดีนะคะพี่น้องคะหน่วยงานต่างๆที่ยายลินจะเอ่ยถึงไปนี้เดี๋ยวยายลินสิเขียนรายละเอียดลงไว้ใต้ ใต้คำบรรยายให้พี่ให้น้องได้จดไว้หรือว่าอ่านแล้วก็นำไปบอกไปกล่าวสาวๆหลายๆท่านที่ พี่น้องหูจักเนาะค่ะเนาะ สิ่งที่ยายลินสิบอกต่อไปนี่ รู้ไว้ใช่ว่าเนาะค่ะเนาะรู้ไว้ก็ดีมันบ่เกิดขึ้นแฮงดีหลายละพี่น้องค่ะ ถ้าหากเราโดนกดขี่ข่มเหงทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ เราจะไปขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำได้ที่ใดบ้างนะคะค่ะพี่น้องคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับ Domestic violence Case เช่น Health Visitor ซึ่งคลิปก่อนๆนั่นยายลินก็เคยได้เอ่ยคำนี้ไปแล้วนะคะ Police Domestic violence Team Woman Aid You First GP Doctor GP Doctor ก็คือหมออนามัยหมอประจำท้องถิ่นที่เฮาไปลงทะเบียนรับการรักษาทั่วไปนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่ซอยเฮาได้คือกันนะคะค่ะนอกจาก GP Doctor แล้วมีอีหยังอีกแนววัติ Social Service ค่ะพี่น้องคะ Social Service นะคะ Family Support Worker ค่ะ School โรงเรียนของลูกตัวนี้สำคัญคือกันพี่น้องค่ะทางโรงเรียนเพิ่นก็สิให้ความซอยเหลือเด้ ซอยเหลือลูกเฮาซอยเหลือเฮาคือกันพี่น้องค่ะเอเจนซี่ที่เราเช่าบ้านอยู่ด้วยในตอนที่เกิดเรื่องถ้าเฮาเช่าบ้านอยู่กับสามีนี่พี่น้อง เอเจนซี่บริษัทให้เช่าบ้านหลังนั้นล่ะ เฮาติดตัวเพิ่นได้บอกเขาพี่น้อง บอกเขา Children Center นะคะ Children Center Solicitor ก็คือทนายความ Job Center ก็คืออ่าศูนย์หม่องที่เฮาตกงานเฮาสิไปหางานหรือหาความซอยขอความซอยเหลือขอคำแนะนำหลายๆอย่างได้จากที่นั่น เอ่อแล้วก็ Child Maintenance นะคะตรงนี้และอีกสำคัญข้อหนึ่ง <coughs> ขอให้ค่ะพี่น้องค่ะอีกข้อหนึ่งก็คือ Citizen Advice นะคะคำนี้ยายลินสีบอกแทบจะทุกคลิปเลยว่าถ้าหากสาวๆท่านใด บ่รู้สิไปใส ให้ search หานะคะ search หาใน Google ท้องถิ่นที่เฮาอยู่ เขียนลงไปเลยว่าอ่า Citizen Advice ในเขตท้องถิ่นที่เฮาอยู่อยู่หม่องใด เขาสิพุดข้อมูลสิพุดขึ้นมาให้พี่ให้น้องได้รับรู้นะคะทั้งหมดนี่ที่ยายลินอ่านให้พี่น้องฟังนี่ คือ หน่วยงานที่เพิ่นสิเฮ็ดงานร่วมกันเพื่อให้ความซอยเหลือความเป็นธรรมให้แก่เฮากับลูกเต้าหรือว่า ซอยเหลืออาจสิไปถึงที่พักพิงนะคะพี่น้องคะซอยเหลือ ในทุกๆด้านให้เฮากับลูกได้มีความปลอดภัยมีความอบอุ่นนะคะพี่น้องคะนี่คือข้อมูลดีๆที่ยายลินอยากสิเอามาแบ่งปันซึ่งมันมันเป็นประโยชน์มากที่สุดให้สาวๆที่แต่งงานกับฝรั่งทั้งมีลูกนำกันก็ดีลูกติดนำเฮามาก็ดีนะคะเมื่อคุณ ทนจนถึงที่สุดแล้ว บ่ต้องย่านที่สิลุกขึ้นมาสู่ ไม่ต้องกลัวที่จะก้าวออกมาจากจุดที่เราอยู่แล้วเราหาความสุขไม่ได้หรือความปลอดภัยให้ตัวเราและลูกน้อยไม่ได้พี่น้องคะ ก้าวออกมาจากจุดนั้นด้วยความสง่าผ่าเผยพี่น้องบ่ต้องย่านค่ะสาวๆเอ๋ยไม่ต้องกลัวพี่น้องเกิดเที่ยเดียวตายเที่ยเดียวพี่น้องจ๋าค่ะถ้าถ้าเขาหาหน่วยงานต่างๆที่ยายลินได้เว้าให้ฟังนี่ พี่น้องรอดแน่นอนค่ะ อย่ากลัวนะคะค่ะและที่สำคัญมากที่สุดพี่น้องจ๋าที่สำคัญมากที่สุดก็คือกำลังใจ พี่น้องต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเองนะคะให้กำลังใจเจ้าของหลายๆบ่ว่าสิเกิดอีหยังขึ้นให้บอกตัวเองอยู่เสมอๆว่าเราจะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้เราจะต้องผ่านและลูกของเราจะต้องปลอดภัยจากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ ขอให้ใส่ความอดทนขอให้มีความอดทนให้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้และทุกๆวันเราจะต้องให้กำลังใจตัวเองพี่น้องคะบ่มีผู้ใดสิมานั่งให้กำลังใจเฮาอยู่ตลอดเวลาตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสิ่งแรกที่เฮาต้องเฮ็ดคือให้กำลังใจเจ้าของค่ะใช้สติและปัญญาที่เรามีอยู่ข่มความกลัวเหล่านั้นลุกขึ้นมาสู้นะคะพี่น้องคะค่ะคลิปนี้ยายลินก็มีมาฝากมาตอนหลายเติบเทื่อว่าสาวๆท่านใดมีแนวใดที่ อยากรู้อยากเห็นหรือว่าอันใดที่ยายลินสามารถนำมาแบ่งปันใดลงในคอมเมนต์สอบถามยายลินเข้ามาเด้อค่ะเด้อเชื่อว่าอันใดที่ยายลินรู้ ยายลินก็สินำมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเพื่อเป็นประโยชน์ หลายๆอย่างให้แก่ทุกๆท่านที่มาใช้ชีวิตในต่างแดนหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยได้รับรู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะว่าถ้าวันหนึ่งลูกหลานของเราอยู่ในเหตุการณ์เหล่านี้พวกเขาจะรอดตายได้อย่างไรพวกเขาจะรอดชีวิตพวกเขาจะกลับมาสู่อ้อมอกของครอบครัวที่เมืองไทยได้อย่างไร กับตามในคลิปนี้ที่ยายลินได้แนะนำไปเนาะค่ะเนาะค่ะท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สาวๆทุกท่านพี่น้องปองปายสุผู้สุคนอยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงบ่ว่าสิเจอปัญหาใดๆก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยสติและปัญญาของเรานะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะมีอีหยังดีๆมาจวดจวดให้พี่น้องฟังอีกคือเก่าคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.